เอาละครับไปอยู่กับเกม Cry of Fear part ที่สองนะตอนนี้ของเราก็ไม่มีกระสุนเราก็ไม่มี เหลืออยู่แค่เนี้ย ไป เออมา จำได้มีหลายตัว สามตัวมั้ง อย่านะอย่านะมีตัวหนึ่งฝั่งนี้ เออ เออตายมีตัวข้างหน้าอีก มันเห็นศพไป โผล่ขึ้นมา เออ โอ้ยเราเดินช้ามาก โอ้ยเราจะตายเราจะตาย โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเออโอ้ย ต้องการมอร์ฟีนด่วน โอ้ยจะตาย ขอให้มีมอร์ฟีนนะข้างหน้า จะตายแล้ว โอ้โห เอออ้าวตายได้ไงวะโอเคเป็นการตายที่อนาถมาก ตายมาสองสามรอบแล้ว รอบนี้ผมจะวิ่งแบบ speedrun ไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปสนไปเลยเฮ้ยเฮ้ย เออวิ่งไปสนไปเลยวิ่งไปเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าเออ เออวิ่งไปวิ่งไปวิ่งวิ่งไปเอ้ยเอ้ย อู้ไปเร็วดิเร็วเร็วเร็ว อย่าให้มันตามมา โอ้เราไม่โดนตีสักแอะเลย ทางออก เหรอ เออ ผมว่า ผมกลัวว่ามันจะมีสักตัวนึง อะไรอ่ะ เนื้อเฮ้ยขยับไปด้วยอุ้ยน่าเกลียดอ่ะ มันจะไม่มีตัวใช่ไหมอ่ะ ผมเชื่อว่ามันต้องมีแหละ มีสองทางนะครับผมลองไปทางข้างหน้าดูก่อน ล็อกนะฮะ โอเคอุ้ยหมอร่วงเลย อุ้ยตกใจ เออ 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 ตายดิ อย่ามีอีกนะพอละเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เราทีนี้เอ้ย เอ้ยเอ้ยหนีไปทางนี้ก่อนหนีไปทางนี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็ว เร็วกว่านี้ เฮ้ยเข้าห้องได้แล้วเว้ย โอเค อุ้ย เลือดเราก็ไม่มีมีมอร์ฟีนไหมอะแถวเนี้ย หมดแล้วเหรอ เฮ้ย ออกมาข้างนอกเหรอเนี่ย ไอ้ยะ สุดยอด ผมว่าแถวนี้แหละ มอร์ฟีนต้องมีแล้วแหละ ต้องมีแล้วแหละ ที่มันที่ไหนเนี่ย เราออกมาจากตึก ตึกไหนอะ ซึ่งแถวนี้มันเหมือนแบบเป็นที่ก่อสร้างเหรอ เหมือนก่อสร้างยังไม่เสร็จ ขอ ขอมอร์ฟีนสักอันอะตอนนี้ไม่ได้ขออะไรเลย ขอร้องเถอะ แล้วเราไปที่ไหนอะ อ้าว ไม่เดินไปไม่ได้อะ เอาเฮ้ย มีงี้ด้วย เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ เมา ให้เราไปทางไหนอะ อะไรอะ อ๋อหอ อ๋อหอยเฮีย ลงไปอีกแล้วเหรอ ถ้าเจอตัวอะไรนี่ไปไม่รอดนะเนี่ย เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน เออ เออ เอ้า สองทีเองเหรอ เอ้ย แมกกาซีน โอ้โห โอเค มีมอร์ฟีนอีกไหมครับ ไม่มีเหรอ ขอมอร์ฟีนสักแท่ง แล้วตอนนี้มันก็หายมาก พี่ต้องการมอร์ฟีนอย่างด่วน เฮ้ย ไม่เหรอ มองซ้าย มองขวา ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอเค ไม่มีอะไรงั้นก็ดี ประตูนี้เปิดไม่ได้ เหมือนเราต้องเอาใช้กุญแจมาเปิด แล้วแถวนี้ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ประตูบานแรกเข้าได้ครับ เอ้ย เอ้ย เออ เออ เอ้ย ตาย อุ้ย อย่ามาทำกี้ดิ เลือดก็จะหมดละ พี่ต้องการอ่ะ พี่ต้องการมอร์ฟีนนะน้อง ประตูนี้เปิดไม่ได้ มันติดอะไรทุกอย่าง เออ เออ โอ้ย อ้าว เหมือนสวรรค์มาโปรด ไม่อยากจะเชื่อ อ๋อ สดชื่น จะได้ไม่วิ่งกระเพกอีกแล้ว อะไรอ่ะ รหัสสองเจ็ดเก้า แล้วก็นั่นไงกุญแจ สิ่งที่เราต้องการคือกุญแจนั้น เอาไปดีกว่า โอเค ตอนนี้เรารู้แล้ว สิ่งที่เราต้องการคือรหัส นี่ไง มีประตูนี้เลย สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เก้า สาม สอง เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า สี่ นะฮะ เข้าได้แล้วฮะ ว้าว ตั้งนะฮะ โอเค ค่อยๆย่อง มันจะไม่มีตัวอะไรที่แบบคานอืออือไม่มีไม่มีจริงๆด้วยอือตายไปสิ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 ตายไป อย่าไปยุ่งกับฉันนะ อย่าไปยุ่งกับฉัน เออเอ้ยหายไปไหนวะเอ้ย ตายตายไป อะไรอะแยกนี้เหรอ อะไรอะ กระสุนอะไรอะ เราได้อะไรอะ ไม่มีบอกด้วย เสียงเลื่อย ใช่ตัวเดิมเปล่าวะ เออ บอกแล้วดีนะที่เราต้องต้องมาดู เออ เออเอ้ยมีสองตัวเว้ยเออ เออ เออเอ้ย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  เออเอ้ยเออโอ้ยโอ้ยตายไป เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะ ไฟแช็กนี่ไง เอา เอามาของเด็ดแล้วได้ของเด็ดแล้ว ให้ทุกตัวแหละตอนเนี้ย เข้าใจแล้วกระสุนที่ได้คือกระสุนลูกซอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ เดี๋ยวนะใช้นี่ก่อน ค่อยเจอบอสแล้วค่อยเอ้ยถ้าเราเจอบอสเราต้องเอามาใส่ใช่ไหม เราก็ต้องเอาใส่ไปที่ ใส่สามเลย ปืนพกค่อยใช้ โอเคไปเรารีบไปดีกว่า ตอนนี้เราได้ลูกซองกับไฟแช็กไฟแช็กเราต้องไปเปิดประตู อุ้ยอุ้ยอุ้ยพวกมึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มาก็เป็นกอง เออ ตอนนี้เราเผาไฟ เปิดมาเชื่อเลยต้องเจอ เฮ้ยเอ้ยเออไปจุกเข้า โอ้โหวิ่งเยอะแยะเลย กุญแจ เราได้กุญแจมากุญแจไว้เปิดโอ้สุดท้าย อยากลองว่ะ มาสักตัวสักตัวเฮ้ยไปตายด้วย เฮ้ยเดี๋ยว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 ใส่กระสุนใส่กระสุน เอ้ย เอ้ยพวกมึงถึกจังวะเอ้ยคุ้มป่ะเนี่ย ใช้เลย รออันดับ โอเค ตอนนี้เราได้เข้ามาห้องนี้แล้วฮะ เฮ้ยเซฟ โอเค ไอ้ที่อันนี้เปิดไม่ได้ว่ะสรุปมีประตูอันเดียว เฮ้ยหมอ เฮ้ย หมอทำอะไรวะ เฮ้ย
Hey, what the fuck are you doing?
อยู่ดีๆ เฮ้ย แป๊กหันหัว มันเป็นคนดีปะเนี่ย โอ้โห มาใหญ่เลย มันกินอะไรอ่ะ
Oh shit!
โอ้มันกินกุญแจ
Isn't that the key he was talking about?
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ให้เราทำไงอ่ะ เฮ้ย หมุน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  ยิงมันไม่ได้ด้วย แสดงว่าต้อง ต้องหมุนเนาะ หมุนเพื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน เฮ้ย อ๋อ มันเป็นแรงสั่นสะเทือน เพื่อฆ่ามันเหรอเนี่ย ไป เราไปอยู่นี่ เออ จะตายแล้ว จะตายแล้ว ไป ตายไปซะ เออ เอา เอา what เอาเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรวะ game over แล้ว มันคืออะไรอ่ะ ไป เดี๋ยวตอนนี้เรารู้แล้ว ไป วิ่ง เออ ไป เรามาอยู่นี่นะ เออ ไป อยู่นี่ เออ โอ้โห สิวสิวว่ะ อย่างน้อยมันก็ง่ายกว่าตัวแรกอะ ตัวแรกอย่างยากเลย อือ ขวานท้องมันออกมา เอากุญแจ เอา ตัดไม่ได้ ต้องใช้กุญแจ หมอ โอ้โห ล็อกประตู อุ้ย แต่เราก็ใกล้จะตาย ดูเลือดเราดิ รอบแรกที่หายเลย ไม่มีตัวใช่ไหมเนี่ย มีตัวไหม โอ้โห ฟ้าประทาน เออ โอ้โห สดชื่น ซองมา ไม่ดีใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้ย ลนลนชิบหายหมดแล้ว ฟึบ ไม่มี ฟึบ ไม่มี เอาประตูไปครับ เราไปเอาอะไร เอาเลื่อย ให้เรามาเอาเลื่อย ออกไป เราได้ของละ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 แมวตัวนี้แมวตัวนี้อุ้ยดีนะดีทัน โอ้โหมา เพื่อหั่นเนื้ออือฮืดอือฮืดอือฮืด ได้ออกมาเป็นกุญแจ ลัสตี้คี เอาไว้ใช้สำหรับเปิดนี่ไหม ไม่ใช่ ใช้ไหนอะ ต้องไปอ่ะ มีที่ไหนให้ใช้อีกวะ อ๋อนี่ไง โอ้ใช่แหละอันนี้แหละมา พร้อมกับ อะไร เฮ้ย เออ ถือกล่องเลย ดูออกไปดิ เดินไปดิ โอ้เสียง อะไรอ่ะ ว่าตู เข้าใจอะไรไหม เธอชอบเหรอ ไม่รู้อะไรเลยเออก็ให้กูไม่รู้อะไรเลย เธอเข้าใจอะไรบ้างไหม อ๋อโอ้ยบิดเบี้ยว โอ้ เอาตรงนี้แล้วไงต่อเดี๋ยวมาทางนี้ อะไรอ่ะ I just want you to die just die ให้กูตายให้กูตายเดี๋ยวนี้คือใครต้องการให้กูตายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยพื้นดูพื้นดูพื้นดูพื้นเฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดกระโดดต้องวิ่งกระโดดวิ่งกระโดด วิ่งกระโดดเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ โอ้ โอ้เดี๋ยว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  ฉีดเร็วเร็วอีกนิดเดียวนิดเดียว เปิดดิ โอ้ย เฮ้ยนี่มันเหตุการณ์แรกนี่หว่าเหตุการณ์แรกที่เราโดนรถชนน่ะ เพราะมันมีคนหนึ่งคลานเข้ามาหาเราไงแล้วบอกให้เราช่วยแล้วเราก็ไปกำลังจะไปช่วยแล้วมีคนขับรถมาชนเราในเหตุการณ์แรก
Damn it.
อะไรวะ
What was that?
อะไรขึ้นวะ
Hallucinations? Am I going insane?
อะไร
Shit.
เกิดอะไรขึ้น หืม จะกลับบ้านเหรอ ดูมันอุ้ย เริ่มที่ chapter สาม The city is not safe เมืองนี้ไม่ปลอดภัย เมื่อกี้นี้มันพูดว่าเหมือนแบบว่ามันอยากกลับบ้าน หรือเปล่าวะ แต่มันพูดแค่ว่า หมออ่ะมันไม่ดี หมอมันต้องป่วยต้องเป็นอะไรแน่นอนอะ แล้วตอนนี้ โอเค ไหนๆเราก็จบมาเรียบร้อยแล้ว แล้วกลับไปประตูก่อนได้ไหม กลับไปได้อีก โอ้โห ณ ตอนนี้เราก็เริ่ม chapter สามเป็นที่เรียบร้อย ผมว่าวันนี้พอแค่นี้ไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ